เมื่อวานได้สองหมื่นกว่า ได้ค่า ไอโฟน คืนแล้วได้หกพัน ได้หกพันบอสได้ได้แสนหกแล้ว แล้วก็ <coughs> แล้วก็ หลุดหลุด top ten มาหลายมา <laughs> ติดอันดับเก้าแล้วดีใจมากเลยบอก ตั้งแต่ได้ไอโฟนนะแบบ เอ้ยมันมีแรงเยอะอยู่นะบอส
ได้เคยใช้ไหม
ไม่เลยบอสไม่เคยบอสจะบอกว่าในชีวิตเนี่ยเกิดมาสิบสองปีเป็นโทรศัพท์เครื่องแรกที่แพงที่สุดแล้วเนี่ย แพงที่สุดเลยทุกคนตอนนี้เริ่มเริ่มใช้เป็นแล้วเริ่มทักทายกันทุกคนนะคะแม่นันนะคะแม่นันอายุห้าสิบสองค่ะทุกคนเออไม่ได้เรียนสูงนะจบแค่ป
เหรอ
หก เองแล้วก็มาเจอบอสนะคะทุกคนมีหนี้มาห้าล้าน มีหนี้มาห้าล้านตอนนี้ก็ ตอนนี้เหลือหนี้อยู่ประมาณล้านกว่าบาท ก็ เชื่อไหมทุกคน บอสนี่แหละ <laughs> บอสคนเดียวนะบอสคนเดียวที่ทำให้หนี้มันลดลงลดลงลดลงนะทุกคน